โครงกระดูกนักเรียนรู้ไหมว่า โครงกระดูกของเราในตัวเราเนี่ยอวัยวะส่วนไหนที่มันมีกระดูกมั่งนักเรียนมองดูของตัวเองมองดูของเพื่อน แขนอ่ะอะไรอีกคะ นิ้วอะไรอีกลูก ขา อะไรอีกคะ ลำตัว อะไรอีกลูก เท้า มือ หัว โอเคนักเรียนรู้นะคะอันนี้จะเป็นอวัยวะภายนอกที่เราเห็นเนาะแล้วอวัยวะภายในร่างกายลูกที่เรามองไม่เห็นน่ะมีอะไรมั่ง ปอด หัวใจ เส้นเลือด อะไรอีกนะ ตับ สมอง เออ ใหญ่ไหมอันนี้อันนี้จะเป็น กระดูกของเราในร่างกายคนเราเห็นไหม อ่าที่หนูบอกเลยมีกระดูกแข้งกระดูกน่องต้นขา เนี่ยอุกระดูกเชิงกราน เนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยกะโหลก แล้วก็นี่แขนกระดูกแขนกระดูกนิ้วมือเออแล้วนักเรียนรู้ไหมว่า กระดูกเราเริ่มต้นจากจุดไหนไปสิ้นสุดณที่ใด รู้ไหมคะ อ่าเราจะเราจะวัดจำนวนเป็นเซนติเมตรอ้าวสมมติเราเริ่มจากหัว หัว ลงมา ลงมาสิ้นสุดที่ เท้าเออนักเรียนคิดว่าประมาณกี่เซน เออนักเรียนมองดูเพื่อนสินักเรียนลองกะดูสิกะได้ไหม เราใช้อะไรวัด เราจะใช้อะไรวัด ตลับเมตรแล้วอะไรอีก ไม้บรรทัดใช่ใช่แล้วนักเรียนอ่ะนักเรียนชูมือนักเรียนนี่ อ่านักเรียนว่า นิ้วมือเราเนี่ย มีกระดูกกี่ชิ้น มือเราเนี่ยมีกระดูกกี่ชิ้น อ่าสิบชิ้นใช่ไหมเนาะเนี่ย เทียบเทียบระหว่าง แขนแขนเรางอได้ไหม งอได้ไหมไม่ใช่ตรงข้อศอกนะลำแขนตรงนี้ เรางอเหมือนเหมือนนิ้วมือได้ไหม ไม่ได้เนาะเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไร เพราะอะไรลูก ดูนิ้วมือเราสิ ไหนขยับสิ กำแบจีบ กำแบจีบ งอ กำแบจีบ <laughs> เพราะว่านิ้วมือเราจะมีส่วนประกอบของกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากมายเลย อ่า กระดูกของเราเนี่ยมีเยอะมาก แต่ตรงเนี้ยท่อนแขนเรามีท่อนเดียวใช่ไหม ท่อนแขนเรามีท่อนเดียว งอไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนใช้สายวัดเนี่ย วัด วัดนี่ เออ ตลับเมตรเนี่ยล่ะ ตลับวัดจำนวนความยาวของแขนของตัวเองแล้วก็ของเพื่อน ให้วัดเป็นจำนวนเซนติเมตรนะคะ อันนี้มัน อันนี้จะเป็นสายเซนติเมตรเล็กๆเนี่ย ด้านนี้จะเป็นเซนติเมตร ด้านนี้จะเป็นนิ้ว เอาด้านเล็กๆนี่วัด เดี๋ยวคุณครูจะให้ใบงาน อ่า ลองวัดดูว่ามันมีกี่เซน เนาะ แล้วความยาวของมือเราเนี่ย กี่เซน แล้วความยาวระหว่างข้อศอกมาจนถึงปลายนิ้วชี้กี่เซน เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำ โอเคไหมคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะแจกทำเป็นกลุ่มเนาะ หลังจากให้หนูวัดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาทำมือกัน อ่า เดี๋ยวเอาใบงานไปก่อน เดี๋ยวอันที่ละ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่ง จะออกมาพูดเรื่องมือกับแขน
แขนยาว สี่สิบเซนติเมตรค่ะ มือยาว สิบสามเซนติเมตรค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณสวัสดีครับผมจะมาแนะนำตัวกลุ่มสองครับ
แขนยาว สิบสี่เซนติเมตร ส่วนมือยาว สิบสามเซนติเมตรค่ะ ขอจบรายงานเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นหัวหน้ากลุ่มสาม ผมจะมาพูดเรื่องแขนกับเรื่องมือครับ
แขน แขนยาวสี่สิบครับ มือยาวสิบสามครับ ขอ
ผมขอ
ขอ
จบ
รายงานเพียงเท่านี้ครับ
เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คือตัวแทน กลุ่มสี่ค่ะ จะมานำเสนอเรื่องแขนกับมือค่ะ
แขนยาว สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ มือยาว สิบสาม เซนติเมตรค่ะ
ขอจบรายงานเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ของเธอติ๊กลายไหนลูก ลายไหนคะ ลายโค้ง อ่ะโอเค ธันวาของหนูลายไหนลูกนิ้วชี้หนูลายไหนคะ อันไหนดูดูซิอันอันไหนลูก เป็นแบบมัดหวายก้นหอยหรือแบบโค้งคะ ดูซิเอามาเทียบดูซิลูก เออเอามาเทียบดูซิหนูเป็นแบบไหน ไงลูกเวลาเพื่อนเอาดินสอจิ้มปลายนิ้ว เจ็บนิดนึงเจ็บทุกนิ้วไหมคะ ไม่ค่อยทั้งหมดนิ้วไหนเจ็บสุดลูก อ๋อมันเจ็บเท่าๆกันหมดเหรอคะ โอ้